<laughs> ดูดิทุกคน มันเอาให้เด็กเล่นจริงๆ แต่ถามว่าแข็งแรงไหม ตัวจับแข็งแรงมากนะทุกคน แข็งแรงอยู่นะ เออ แข็ง เอ้ย อุ๊ยอุ๊ย กูว่าไม่แข็งแรงแหละ <laughs> ทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงโยกปะ กึกอะเมื่อกี้กึกอะกูไม่เล่นแล้ว กูไม่ฟาดเล่นแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ เอ็น และเพื่อนๆแฟนบีสเทพมรณะทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์มุนปุ้ยของเราใน อี พี นี้ จะมาทำการแกะดาบฟันวิญญาณ เอ่อ กูต้องพูดชื่อคนก่อนหรือว่าพูดชื่อดาบไปเลยวะ อ๋อ ดาบฟันวิญญาณซาบิมารุนั่นเองครับทุกคน <laughs> ซาบิมารุปะวะ พุ่งตรงนะ กูลืมไปหมดแล้ว กูไม่ได้ดูบีสกูลืมไปหมดแล้วทุกคน เออ เอาจริงนะ น่าจะไม่ผิดแหละซาบิมารุนะครับผม เป็นดาบของเรนจินั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวหลักของในเรื่องบีสเทพมรณะนั่นเองนะครับผม ก็ตัวกล่องเรามาดูตัวกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะ คือคือมีน้องคนนึงเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวสิ กูพูดพันไปหมดแล้วเนี่ยวันนี้กูไม่ได้พูดนานแล้วกูเบลอร์ไปหมดแล้วทุกคน คือมีน้องคนนึงเขาบอกว่าเอ้ยพี่ตั้งเป็นฉากมาตั้งนาน มึงไม่คิดจะแกะเนี่ย <laughs> หยอกหยอกน้องไม่พูดแรงแล้วหรอกกูเติมเอง แล้วน้องก็บอกว่าเมื่อไหร่จะแกะสักทีเอซาบิมารุที่อยู่ข้างหลังอยากเห็นใจจะขาดแล้วนะครับผม ผมก็จะมาแกะในวันนี้นั่นเองนะครับผม แต่ผมต้องบอกก่อนว่ามันมีสองรุ่นนะ เป็นของอิจิโกะนะครับ ดาบเอ่อแบบนี่มีดาบมีดอิโต้อิจิโกะแล้วก็ดาบเอ่อของซาบิวารุของเรนจินะครับผม ซึ่งของอิจิโกะเนี่ยผมไปดูรีวิวมามันเหมือนมีดอิโต้ตลกตลกอ่ะอันนึงอ่ะทุกคนคือเหมือนเหมือนมีดหั่นหมูอ่ะกูก็เลยเออไม่เอาดีกว่าเอาของเรนจิดีกว่านะครับผมซึ่งซาบิมารุอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันยืดได้ป่ะไม่น่ายืดได้ดูจากลักษณะตัวกล่องแล้วไม่น่ายืดได้นะครับดูตัวกล่องก็จะมีบีสเทพมรณะนะครับแล้วก็เขียนบะเบบบอ่านไม่ออกกูอ่านไม่ออกอะไรทั้งนั้นเลยตรงเนี้ยพูดจริงใครอ่านออกแปลให้กูด้วยนะครับผมเป็นของค่ายเอ่อ พูดอยู่นะครับผมเออพูดเร็วๆพูดเร็วๆไม่มีใครรู้ <laughs> กูจำค่ายไม่ได้จริง นะครับผมมันอ่านพูดอยู่แต่ว่าเอ่อมันอ่านประมาณไหนกูไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> กูอ่านเร็วๆเน้นอ่านนัวเน้นนัวนะครับผมมาดูตัวกล่องนะครับ ข้างหลังอ่ามาดูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นกันแล้วเนาะข้างหลังนะครับจะเป็นหน้าเรนจิถือดาบซาบิมารุอยู่นะครับผมเห็นปะกล่องแม่งยาวมากมันไม่เหมาะกับพื้นที่กูเลยพุ่งตรงนะครับผม โอเคบีสแล้วก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมมาเรามาแกะดูข้างในกันเลยว่า artwork ก็สวยดีนะครับผมแต่ข้างหน้าก็เป็นดาบทื่อๆธรรมดาไม่มีอะไรมาเรามาแกะตัวกล่องกันแม่งยาวมากเลย <laughs> ในตัวกล่องนะทุกคนก็จะมีดาบซาบิมารุมาเลยนะครับน่ารักน่ารักเลยทุกคนแล้วก็จะเป็นตัวห่อธรรมดานะครับเป็นตัวแบบกันกระแทกเฉยๆนะไม่มีอะไรเลยทุกคนซึ่ง ออกยังไงอะ <laughs> ปัญหาคือ ออกยังไงอะ แล้วดูดิแม่งทำมาไอไอเนี้ยมันจะใหญ่ใช่ป่ะอันนี้ก็เล็กลงมาเรื่อยๆเล็กลงมาเรื่อยๆและกูออกไม่ได้ไง อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนทุกคนขอขอเวลาแกะนึง โอเคครับทุกคนก็ซาบิมารุอันนี้นะครับผมซึ่งมันยืดไม่ได้เนาะมันเป็นขั้นที่ไคของดาบเรนจินะครับผมแล้วก็จะมีขั้นบังไคซึ่งบังไคเอามาขายไม่ได้แล้ว <laughs> มันใหญ่เกินไปเนาะบังไคเขาอะเออบางใหญ่เลยบางไคบางใหญ่วะบางไคเรนจิมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นผมคงน่าจะเก็บอยากเก็บเป็น fig บังไคเรนจิอะผมหาไม่เจอจริงๆว่ะทุกคน อ่าเรามาดูรายละเอียดดาบกันนะเราเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องกัน <laughs> ดาบกันนะครับผมตัวอันนี้ก็จะเป็นแบบเล็กๆเลยทุกคน ดูดิแม่งเท่าคัตเตอร์อันเล็กสุดของผมอะ <laughs> ดูดิทุกคน มันเอาให้เด็กเล่นจริงๆแต่ถามว่าแข็งแรงไหมตัวจับแข็งแรงมากนะทุกคน แข็งแรงอยู่นะเออแข็งเอ้ยอุ้ยอุ้ย กูว่าไม่แข็งแรงแหละ <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงโยกปะ กึกอะเมื่อกี้กึกอะกูไม่เล่นแล้วกูไม่ฟาดเล่นแล้วเมื่อกี้เสียงกึกอะทุกคนไม่น่าใช่เสียงนี้มั้งแต่คือมันเล็กจริงทุกคนดูดิเทียบกับมือผมอะโคตรเล็กเลยตัวจับนะครับผมเพราะตัวจับแม่งเล็กเกินไปอะทุกคนตัวจับมันต้องใหญ่พอดีมือสมมุติว่าเป็นเด็กอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเด็กอะยังไงตัวจับมันก็ต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะเออถึงจะทำบอกว่าจะทำให้มันเหมือนของในในอนิเมะก็เถอะแต่ว่ามันมันก็นะนะครับผมโอเคเรามาดูตัวอ่าตัวขั้นระหว่างตัวดาบแล้วก็ตัวเอ่อที่จับนะครับผมซึ่งเออก็ลายตามอนิเมะนะทุกคนเออสวยนะตรงนี้ผมว่าสวยดีนะครับผมข้างหน้าก็มีโอ้โทษโทษโทษ ข้างหน้าก็มีนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวดาบกันนะครับผมซึ่งถามว่าการลงสีดีไหมก็ งั้นงั้นนะทุกคน มันเหมือนดาบของเล่นอันละอันละร้อยอันละห้าสิบบาทของไทย <laughs> ไม่ต่างกัน กูพูดตรงเลยนะเหมือนดาบของเล่นนะ <laughs> ไอ้มันมันเป็นดาบของเล่นแหละแต่มันเหมือนดาบของเล่นอันละร้อยหนึ่งอันละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยเลยเออ detail มันแบบนั้นเลยทุกคนจริงๆนะแต่ว่าถามว่าเนี่ยเจ็บไหมเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ยนี่โดนเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย เจ็บนะครับผมเออเนี่ย เจ็บอยู่นะถ้าโดนถ้าให้เด็กเล่นนี่ก็คือเป็นแผลได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเอาไว้ตั้งโชว์สวยๆก็ได้เหมือนกันอันนี้นะครับผมเน้นเอาไว้ตั้งโชว์มากกว่าเนาะเออคนที่เก็บสะสมก็เน้นเอาไว้ตั้งโชว์คงไม่มีใครเอามาฟาดเล่นหรอกเนาะ <laughs> คงไม่มีใครนึกนึกสนุกวันไหนเอามาฟาดคนเล่นคงไม่มีอย่างนั้นเนาะแต่คือเจ็บจริงๆนะอันนี้เจ็บจริงๆนะครับผมซึ่ง เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาผมว่ามันหลุดแน่เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันเล็กแล้วตรงเนี้ยมันใหญ่สมดุลมันไม่ดีเลยทุกคน มันต้องเอาไว้ตั้งเล่นเท่านั้นเลยเว้ยเออโอเค ก็ตัวนี้เหรอผมจะให้คะแนนยังไงดีวะผมว่าผมไม่ให้คะแนนดีกว่าผมว่ามันมันสวยอะมันสวยนะทุกคนแต่ว่ามัน detail มันก็งั้นๆอ่ะเหมือนดาบหนึ่งร้อยบาทของ ของตามตลาดนัดอะทุกคนมันประมาณนั้นเลยอะทุกคนเออนะแต่ว่าถาม detail ก็โอเค detail มันมันเหมือนกับในอนิเมะเลยนะครับแต่การลงสี การลงสีก็โอเคนะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้บูดได้เบี้ยวอะไรนะการลงสีโอเคไม่เกยไม่อะไรเลยนะเออผมว่าสวยนะครับผมสำหรับใครที่ สะสม Bleach นะผมว่าต้องมีว่ะทุกคนเออใครที่แบบสะสม fig Bleach อยู่แล้วอ่ะผมว่ามันต้องมีว่ะมันเป็นแบบเหมือนแบบ ของเล่นคุณค่าทางจิตใจอะทุกคนเออมันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะเอาจริง เอาเนี่ยดูดิคือแบบ Bleach มันจบไปนานแล้วเนาะรู้สึกปีนี้มันน่าจะประกาศทำแล้วใช่ป่ะเออ ภาคอะไรวะทุกคนผมลืมแล้ว <laughs> ภาคหลังสุดอะเออภาคที่เป็นควินซี่สู้กันเออนั่นแหละครับผมนั่นแหละเป็นภาคภาคภาคจบของบีทในมังงะเนาะซึ่งเขาเอามาทำแล้วนะครับภาคเอ่อเลือดร้อยปีอะไรโลหิตร้อยปีอะไรสักอย่างหนึ่งก็กูจำชื่อภาคไม่ได้จริงๆทุกคนใครจำชื่อภาคบีทภาคสุดท้ายได้บอกผมด้วยนะครับที่มันเป็นภาคมังงะเนาะที่จบอะเออใครจำได้บอกด้วยนะครับซึ่งภาคมังงะผมผมก็อ่านแต่ลืมไปหมดแล้วทุกคนพูดจริงกูอ่านแล้วกูลืมไปหมดกูอ่านหลายเรื่องมากนะครับผมแต่ผมจำได้ว่าซาบิมารุมันมีบังไคที่แท้จริงอยู่เว้ยเขาบอกมางั้นเออใช่ ซึ่งเราจะไม่ spoil ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่ spoil พี่ spoil ผมทำไมเนี่ยผมยังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอนิเมะออกแล้วคนมาดูคลิปกูแล้วแบบอ้าว spoil เหี้ยพี่ spoil อะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ใช่แค่จะบอกเฉยๆว่ามันมีบังไคอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ซาบิมารุที่เห็นที่เป็นงูยักษ์กระดูกงั้นนะเออนะครับผมมันมีอีกรูปแบบหนึ่งอะเนาะซึ่งเป็นบังไคที่แท้จริงนั่นเองกูไม่ได้ spoil ด้วยทุกคน <laughs> แต่คนที่อ่านมังงะมาเขาก็น่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับผมซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะซึ่งผมว่ามันสวยอ่ะอืมผมว่ามันสวยคนที่เก็บสะสม fig บีทอยู่น่าจะสะสมนะครับผมแต่ของอิจิโกะเอามีดปังตอมากัน <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับไปจริงนะไปบีไปนี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามเอานะครับผมน่าจะเป็นไอหัวฟ้าตรงนั้นแหละนะครับผม <laughs> ไปจริงแล้ว